NabilFekir ครับจำกันได้ใช่ไหมฮะแฟนๆลิเวอร์พูล NabilFekir เนี่ยแหละครับคนเดียวกับที่เคยเกือบย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลครับในช่วงซัมเมอร์ สองพันสิบแปด แล้วจู่ๆดีลมันก็ล้มลง กลายเป็นปริศนา ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ เพราะมันถึงขั้นว่ามีภาพหลุดหรือมีคลิปสัมภาษณ์ของเฟกีร์เนี่ยในชุดของลิเวอร์พูลแล้วด้วยซ้ำนะครับ แต่ปรากฏว่าดีลนี้ไม่เกิดขึ้นครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับสำหรับนิวคาสเซิลต้องยอมรับนะครับว่ากลายเป็นชื่อที่ถูกพาดหัวข่าว หลากหลายเจ้าหลากหลายสื่อ นับตั้งแต่เปลี่ยนเจ้าของใหม่นะครับกลายเป็นสโมสรที่มีเจ้าของรวยที่สุดในโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีข่าวมากมายครับกับบรรดานักเตะชื่อดัง แล้วหนึ่งในนั้นนะครับที่ถูกผูกโยงเข้ามาก็คือ NabilFekir ครับจำกันได้ใช่ไหมฮะแฟนๆลิเวอร์พูล NabilFekir เนี่ยแหละครับคนเดียวกับที่เคยเกือบย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลครับในช่วงซัมเมอร์ สองพันสิบแปด แล้วจู่ๆดีลมันก็ล้มลง กลายเป็นปริศนา ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับเพราะมันถึงขั้นว่ามีภาพหลุดหรือมีคลิปสัมภาษณ์ของเฟกีร์เนี่ยในชุดของลิเวอร์พูลแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ปรากฏว่าดีลนี้ไม่เกิดขึ้นครับ วันนี้ลองย้อนกลับไปดูสถานการณ์นะในช่วงเวลาตรงนั้นกันหน่อยครับซัมเมอร์ สองพันสิบแปด เกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วทำไมดีลของ NabilFekir กับลิเวอร์พูลถึงไม่เกิดขึ้นนะครับเราอาจจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันสิบแปด ครับณเวลาตรงนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลมีการปล่อยตัวฟิลิเป้ กูตินโญ่ครับออกไปอยู่กับบาร์เซโลนาด้วยราคา หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ครับซึ่งถ้ารวมเบ็ดเสร็จใน add-on ใน option เพิ่มเติมนะครับ แตะทะลุไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านปอนด์โอ้เป็นหลุมดำเลยครับเราพูดแบบนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าช่วงเวลาณตรงนั้นเนี่ยคูตินโญ่ถือว่ามีความสำคัญมากๆครับเพียงแต่ว่าเจ้าตัวนั้น อยากจะหาความท้าทายใหม่ๆอยากจะย้ายไปอยู่กับทีมใหญ่ๆที่มีลุ้นแชมป์นะครับอืมก็ก็ว่ากันไปตามนั้นแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือลิเวอร์พูลได้เฟอร์จิล ฟานไดจ์เข้ามา และช่วงซัมเมอร์ สองพันสิบแปด พวกเขากำลังมองหาใครสักคนหนึ่งครับที่ อาจจะไม่ถึงขั้นว่าทดแทนคูตินโญ่หรอกครับแต่ว่าปรัชญาในการเสริมทัพ ของลิเวอร์พูลในยุคเจอร์เก้น คล็อปเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วครับคล็อปเคยพูดอยู่บ่อยครั้งครับและมันก็จะสามารถจำกัดความได้ว่า ลิเวอร์พูลเนี่ย จะไม่นิยมซื้อซูเปอร์สตาร์ครับ แต่จะสร้างซูเปอร์สตาร์ขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นแนวทางในการซื้อก็คือควรจะต้องเป็นนักเตะอายุน้อยนะครับมีทัศนคติที่ดีและสามารถมาพัฒนาได้ครับ ขึ้นไปเป็นสู่นักเตะระดับโลกได้ นั่นคือแนวทางที่คล็อปวางไว้อยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งมาถึงช่วงซัมเมอร์ สองพันสิบแปด นั่นแหละครับสถานการณ์ของ NabilFekir กับลิเวอร์พูลก็เริ่ม ใกล้ชิดกันมากขึ้น ณตอนนั้นโอ้โหเฟกีถือว่าเป็นดาวรุ่งน่าสนใจครับติดทีมชาติฝรั่งเศสไปลุยฟุตบอลโลกแล้วก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับซึ่ง เยนคล็อปกับลิเวอร์พูลก็มองว่าเฟกีน่าจะเป็นหนึ่งในตัวแทนที่น่าสนใจครับกับการเอามาปลุกปั้นในตำแหน่ง playmaker ส่วนทางด้านต้นสังกัดของเฟกีก็คือโอลิมปิกลียงนะครับแม้ว่า เราจะทราบอยู่แล้วครับว่าชองมิเชลโอลาสประธานสโมสรของลียงเนี่ยจอมเขี้ยวคนหนึ่งเลยครับในวงการแต่ก็ เป็นทีมที่พร้อมจะเปิดโต๊ะเจรจาครับหากมีข้อเสนอที่มันเหมาะสมแล้วการติดต่อการพูดคุยก็เริ่มต้นครับซึ่งทุกอย่างเป็นไปอย่างที่หลายๆคนคาดการณ์แหละนะครับเพราะลิเวอร์พูลก็ยื่นข้อเสนอที่มันน่าสนใจก็คือประมาณหกสิบล้านยูโรครับ ซึ่งลียงก็รู้สึกว่าโอเคครับกับมูลค่าขนาดนี้ทุกอย่างดำเนินไป ในทิศทางที่ควรจะเป็นฝั่งของเฟกีก็ ดูกระตือรือร้นมากครับกับการที่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเขาเคยให้สัมภาษณ์นะครับได้คุยกับเยนคล็อปเรียบร้อยแล้วด้วย แล้วแค่คุยกันครั้งแรกก็รู้แล้วครับว่าคล็อปเนี่ยโอ้โห นักเจรจาชั้นยอดอยู่แล้วครับการ present เรื่องของอนาคตเรื่องของแผนงาน ถ้าได้นายเข้ามาอยู่ในทีมแล้วทีมจะเดินหน้าไปในทิศทางไหนเฟกียอมรับเลยนะครับว่าทุกอย่างใกล้เสร็จสิ้นแล้วครับมันใกล้ถึงขั้นว่าได้ทำคลิปวิดีโอในการเปิดตัวช่วงสัมภาษณ์ ได้พูดคุยกับเยนคล็อปซึ่งคล็อปก็บอกผมว่าชอบผมมากพวกเราทุกคนทำสำเร็จแล้วแต่แล้วจู่ๆครับ ก่อนที่จะเซ็นสัญญา อย่างเป็นทางการนะครับ การเจรจาก็ ล้มพังคลืนลงอย่างที่บอกครับถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับมันแตะอยู่ในระดับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับจนกระทั่งสำนักข่าวใหญ่อย่าง บี บี ซี ครับ พาดหัวเลยครับว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจยกเลิกการซื้อตัว NabilFekir จากโอลิมปิกลียง เท่านั้นแหละครับ เหมือนผึ้งแตกรังเลยครับ เกิดอะไรขึ้น คำถาม ก้อนใหญ่ๆก็คือ เกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมมันถึงล้มลงจากนั้นจะเรียกว่าการสาวไส้ให้กากินหรือการคาดการณ์การคาดเดาต่างๆก็เริ่มต้นขึ้นครับซึ่งถ้ามองในรายละเอียดนะครับเป็นฝั่งของลิเวอร์พูลเองครับที่ ยืนยันปฏิเสธการย้ายทีมครั้งนี้ ซึ่งถ้าเดาจากตอนแรกนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายของเฟคีครับลิเวอร์พูลอาจจะมองเห็น ความผิดปกติบางอย่างก็ได้ครับและการลงทุนในระดับหกสิบล้านยูโร กับนักเตะที่เคยมีประวัติในการบาดเจ็บหนักๆนะฮะอาจจะดูเสี่ยงเกินไปเรื่องนี้ถูกพูดถึงกันอยู่หลายปีเลยครับว่าเป็นเพราะสภาพหัวเข่าของเฟกีหรือเปล่าที่ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นไม่อยากจะเสี่ยงจนกระทั่งปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ เจ้าตัวออกมาเปิดเผยเองเลยครับว่าจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับเรื่องหัวเข่าของเขาครับ แต่มันเป็นเรื่องของเอเจนต์ส่วนตัวของเขาครับนั่นคือชองเปีแอร์เบเนสที่พยายามจะเรียกร้องกินส่วนต่างเยอะเกินไปจนทำให้ลิเวอร์พูลนั้นหมดความอดทนครับแล้วก็ยกเลิกดีลนี้ NabilFekir บอกว่า fail มากๆครับณเวลาตรงนั้นจากที่อ่านข่าวมาแล้วส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆสื่อก็มักจะพุ่งเป้ามาที่สภาพร่างกายของเขาครับแต่เฟกีบอกว่าไม่จริงครับอาการบาดเจ็บหัวเข่านะนะฮะไม่เกี่ยวเลยครับและไม่ใช่เหตุผลหลักที่ทำให้ดีลนี้ล้มลงเฟกีบอกว่าเหลวไหลมากถ้าใครจะบอกว่าเป็นเพราะหัวเข่าของผมเขาเล่าต่อครับว่าตอนนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงเก็บตัวกับทีมชาติฝรั่งเศสครับอยู่ที่ศูนย์ฝึกแกลกฟองเตนแล้วก็มีการตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วครับซึ่งหัวเข่าของผมเนี่ยปกติดีครับเพียงแต่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือตัวผมกับเอเจนต์และก็ที่ปรึกษาครับมันเป็นความรับผิดชอบของเอเจนต์ครับที่ทำให้การเจรจานั้นล้มเหลวลงครับแน่นอนผมรู้สึกผิดหวังมากๆที่ไม่ได้ไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลผิดหวังจริงๆครับ เพราะนี่คือทีมที่ยิ่งใหญ่นั่นคือคำอธิบายจากNabilFekirนะครับ ส่วนอีกฝั่งนึงครับ คนที่ถูกพาดพิงก็คือเอเจนต์ของเขานั่นแหละครับนั่นก็คือชองเปแอร์เบเนสแล้วเขาก็ไม่ยอมให้ข่าวนี้เงียบลงครับพอโดนพาดพิงปุ๊บเบเนสสวนกลับทันทีเลยครับแล้วก็บอกว่าเฟกีนี่ โกหกหน้าตายจริงๆยอมรับเลยว่าใจกล้ามากที่โทษว่าผมเนี่ยเป็นคนล้มดีลคราวนี้ถึงตาของเบเนสไล่เลียงบ้างครับเอเจนต์คนดังกล่าวนะครับบอกว่านาบิลเนี่ยเป็นเป้าหมายสำคัญมากๆครับอยู่ลำดับต้นๆของลิเวอร์พูลเลยนี่คือเขาให้สัมภาษณ์ผ่านทางสื่อของฝรั่งเศสนะครับกานาปลุสการพูดคุยเรียบร้อยครับผมคุยกับตัวแทนของสโมสรลิเวอร์พูลผมคุยกับเยนคล็อปและผมคุยกับชองมิเชลออลัสประธานสโมสรของลียงใช้เวลาเจรจาตรงนี้สี่เดือนครับทุกอย่างเสร็จสิ้นพร้อมสรรพมันเสร็จสิ้นถึงขั้นว่า สัญญาของNabilFekirกับลิเวอร์พูลเนี่ยเรียบร้อยแล้วด้วยครับ ในระยะเวลาห้าปีเนี่ยเขาจะได้ค่าจ้างราวๆสี่สิบล้านปอนด์และเบเนสก็เริ่มทะลวงเลยครับ บอกว่าเหตุผลหลักๆที่ทำให้เฟกีนั้นไม่ได้ย้ายไปอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีอยู่สองเรื่องครับหนึ่งคือปัญหาที่หัวเข่าจริงครับแต่ไม่ใช่เหตุผลหลักทุกคนรู้ดีครับว่าสภาพร่างกายของNabilFekirนั้น ผ่านอาการบาดเจ็บหนักมาก่อนแต่ฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยเชื่อว่าจะแก้ปัญหานี้ได้ ก็คือถ้าย้ายมาเนี่ยจะสามารถประคบประหงมและทำให้เฟกีนั้นฟิตสมบูรณ์ได้อย่างยาวนานแน่ๆเพราะฉะนั้นเรื่องของหัวเข่าเนี่ยถามว่ามีปัญหาไหมมีครับแต่เล็กน้อยมากแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยก้าวข้ามเรื่องนี้ไปแล้วเพราะเชื่อว่าสามารถจัดการได้เอาอยู่รักษาได้นะฮะแต่ประการที่สองเนี่ยแหละครับที่มันสำคัญเพราะระหว่างการเจรจาดีลนี้นะครับจู่ๆมันก็มีมนุษย์ปริศนาโผล่เข้ามาซึ่งโผล่เข้ามาในฐานะการเป็นทนายความของเฟกี เป็นหนึ่งตัวแทน และอีกคนก็คือพี่เขยของเฟกีนั่นแหละครับ ที่เข้ามายุ่มย่ามในการเจรจา ชองแปร์เบเนสเล่าให้ฟังว่าสองคนเนี้ยสองคนนี้นะฮะเข้ามาแล้วทำเหมือนตัวเองเป็นเอเจนต์ส่วนตัวของเฟกีแล้วอยากจะให้การเจรจาดีลนี้ทั้งหมดกลับไปเริ่มต้นกันใหม่ครับ เพราะว่าต้องการส่วนแบ่งมากขึ้น ต้องการค่ากินเปล่ามากขึ้นทั้งที่ ทุกอย่างเดินหน้าไปถึงการตรวจร่างกายเสร็จสิ้นแล้วสัมภาษณ์เสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยรอแค่การเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นแต่ว่าจู่ๆก็คืออยากจะล้มเลิกแล้วกลับไปคุยกันใหม่ เพื่อจะเรียกร้องเม็ดเงินเพิ่มขึ้นจากลิเวอร์พูลครับ ซึ่งลิเวอร์พูลบอกว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้เพราะอย่างมันเดินหน้าไปเกือบถึงจุดสิ้นสุดแล้วครับเบเนสบอกว่านี่แหละครับทั้งทนายความแล้วก็พี่เขยของเฟกีเนี่ยแหละครับที่เข้ามา และทำให้ทุกอย่างมันวุ่นวายไปหมดซึ่งลิเวอร์พูลก็ไม่ happy ครับจู่ๆจะต้องเสียเงินเพิ่มทั้งที่เจรจาตกลงกันทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ลิเวอร์พูลเลยถอนสมอเลยครับอย่าเอาสโมสรแห่งนี้เข้าไปเกี่ยวข้อง กับดีลที่มันดูไม่เป็นมืออาชีพแบบนี้ครับและทุกอย่างก็ล้มพังคลืนลงครับ ในวินาทีสุดท้ายและเมื่อเวลาผ่านไปเราก็ได้เห็นความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นนะครับเมื่อไม่ได้เฟคีมาเยนคล็อปก็พยายามเดินหน้าต่อไปกับลิเวอร์พูลครับไม่ต้องใช้ playmaker ก็ได้ครับใช้ในระบบ สี่ สาม สาม นี่แหละครับใช้มิดฟิลด์ที่มันเป็น box to box ที่เน้นพละกำลังวิ่งไล่พลังงาน และก็เติมด้วยฟูลแบ็กที่เล่นคล้ายๆเป็น playmaker พร้อมกับสามประสานแนวรุกครับซาร่ามาเน่ฟิมิโนเดินหน้าเข้าสู่ความสำเร็จได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้แชมป์พรีเมียร์ลีกส่วนเฟกีนั้น drop ลงเลยครับ หลังจากที่ไม่ได้ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับ จากที่เคยเป็นยอดนักเตะดาวรุ่งของฝรั่งเศสทุกคนจับตามองเป็นขาประจำของทีมชาติชุดใหญ่ทั้งหมดกลายเป็นอดีตเลยครับเฟกีย้ายมาอยู่กับเรอัลเบติสครับในปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัวเพียงแค่ สิบเก้า ล้านยูโรเท่านั้น สองปีผ่านไปครับมูลค่าของเขา ตกฮวบเกินครึ่งเลยนะฮะซึ่งเราคาดการณ์ไม่ได้หรอกครับว่าถ้าดีลนั้นมันสำเร็จจริงๆเฟกีอาจจะอาจจะโด่งดังกว่านี้อาจจะเป็นนักเตะคนสำคัญของลิเวอร์พูล หรืออาจจะล้มเหลวก็ได้ครับเพียงแต่ว่าถ้ามองกลับไปอีกครั้งในเรื่องของสาเหตุนะครับมันก็ต้องฟังกันทั้งสองฝ่ายครับเฟกีบอกว่าเป็นเพราะเอเจนต์เนี่ยแหละครับ ที่ทำให้ดีลนี้ล้มลงส่วนเอเจนต์ก็บอกว่าไม่ครับเพราะมันมีตัวละครใหม่เข้ามาครับ ทั้งทนายความทั้งพี่เขยของเฟกีนี่แหละ ที่อยากให้กลับไปเจรจากันใหม่เพราะต้องการส่วนแบ่งมากขึ้นส่วนในเรื่องปัญหาหัวเข่าเนี่ยเป็นแค่ เล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งเชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นก้าวข้ามได้รับมือได้ณถึงตรงนี้ถ้าเราจะสรุปให้ง่ายๆนะฮะดีลนี้ไม่เกิดขึ้น มันอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องผลประโยชน์นี่แหละครับเป็นอีกหนึ่ง moment ที่เชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลน่าจะจำกันได้ดีอยู่แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เชื่อเหลือเกินนะครับณตอนนี้คงไม่มีแฟนลิเวอร์พูลคนไหนคิดถึงเฟกีแล้วครับเพราะว่าลิเวอร์พูลของเยนคล็อปเนี่ยเดินมาไกลแล้วฮะส่วน NabilFekir นั้นจะได้กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกที่มีข่าวกับนิวคาสเซิลจริงๆหรือเปล่า อันนั้นก็ รอติดตามในอนาคตแล้วกันครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดให้หมดเลยครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ ๆ ของเรานะครับ ส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับ เรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับ สนุกไม่แพ้กันนะครับ ลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับ ช่องทางพอดแคสต์อ๋อมีด้วยนะครับ ทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ